เกิดค่ารักษานะคะ เกิน ห้าพัน บาทต่อหนึ่งครั้งให้เดินออกมาเลยค่ะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะจ่ายเงิน สองหมื่น สามหมื่น ครั้งเดียว แล้วคุณจะหายจากภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือหมอนรองกระดูกปลิ้น ที่คลินิกเจอมาหลายเคสแล้วนะคะ นะ เจอมาหลายเคสแล้ว จ่ายไปเกือบ สามหมื่น แล้วบอกว่าครั้งเดียวหาย สรุป ไม่หายค่ะ มาเจอเราเนี่ยนะ มันจะหายได้ยังไงล่ะหมอนรองกระดูกมันไม่ใช่แบบ ทำครั้งเดียวเป็นมาตั้งห้าหกปีแล้วมันฟุบกลับเข้าไปเลยในครั้งเดียวได้ที่ไหนเป็นไปไม่ได้ อย่าไปเชื่อนะคะนะ โดยเฉลี่ยค่าค่าบริการทางกายภาพอะค่ะ มันก็อยู่แล้วแต่สถานที่เนาะเหมือนเหมือนเรากินน้ำส้มริมถนนกับน้ำส้มที่ที่สุวรรณภูมิอะมันก็ราคาไม่เหมือนกันและความละเอียดที่เขาทำการรักษาก็ไม่เหมือนกัน คือครั้งหนึ่งมันไม่ควรเกิน ห้าพัน เวลามาเจอเราอะณตอนนี้ณปัจจุบันวันที่สองธันวาคมครั้งหนึ่งที่มาเจอเราอะ สามสี่ ชั่วโมงอะณตอนนี้เราคิดแค่ สามพันเก้าร้อย เองนะคะเราคุยกันสี่ชั่วโมงเลยนะเนี่ยตะเบงคุยกันอย่างเงี้ยสี่ชั่วโมงเลยนะคะเราจะอยู่กับคนไข้อธิบายกับคนไข้จนกว่าคนไข้บอกว่าไม่มีคำถามจะถามนะฮะ นะเวลาเราไปเจอหมอเนาะสิบนาทีก็พันหนึ่งแล้วอะเนาะโอเคใครอยากได้คำแนะนำตรงๆตรงประเด็นชี้ชัดไม่อ้อมค้อมก็นัดมานะคะ